รตซ์ รับฟังออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้าโปรดอย่าหันมองกลับหลังอย่างเสียดาย ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวร
เจริญพรสัตตาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยรับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยรวตาจีน อาตมาหลวงเกียรติวัฒนาโตมิ่งพ่อพี่น้องมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาคว้ากับเป็นพี่น้องทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาที่ห้ากรึงถึงตีออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรัง หรือว่าตัง <coughs> สวทตรังตั้งอยู่นะ <coughs> สวทตรังเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าตุงเจงเล่งเป็นภาษาใต้บ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย หลวงเกียรติเอง <coughs> รู้สึกว่าแรงเร็วท่านผู้ฟังทั้งหลาย นำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากกันเบาๆพ่อพี่น้อง วันนี้มากับรมใส่ก้นเดเต้น <coughs> เย็นพอเป็นพี่น้องสุขภาพจิตกายสุขภาพกายเขาแข็งแรง พอแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตอนนี้เราก็ยังก้องใจกันไม่หยุดท่านพ่อแม่พี่น้อง กำลังโควิด <coughs> กำลังแพร่ระบาดถึงแม้จะมันลดลงไปตามวันเวลาใช้ชีวิตกันธรรมดาแต่ต้องกาดเม็ดไม่ได้ ก็นี่เป็นหน้าที่ของ พี่น้องชาวเราทุกคนหรือว่าพี่น้องมนุษย์เราทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหน เราต้องมีใจรวมกันท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ออกจากเรือนจากบ้านไปไหนก็อกกองใจกัน ไปมาอาสู้ระมัดระวังดูแบบ New Normal วิถีชีวิตไม่ท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องใส่แมสล้างมือทำความสะอาดดูแลร่างกายรักษาคนที่เรา เป็นห่วงเป็นใยคนที่เราเคารพ เคารพบูชานับถือเป็นที่รักที่หวงท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะความเป็นมนุษย์ที่เส้นดีท่านพ่อแม่พี่น้องเราต้องมีความห่วงใย ซึ่งกันและกันทำให้ชีวิตเรามี อนาคตที่สดใสที่หวังควันไหว ทำให้เรารู้จักกับว่ามนุษย์นี้วันนี้ลองเกียรติแรงเรื่องมนุษย์เส้นดีตั้งชื่อเรื่องไว้สวยงาม ประตรงกับนิยามความหมายท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าวันนี้เป็นวันดี ที่ว่าคือวันเช้าท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ถือว่าแรงสิ่งที่ดีๆเป็นมงคลชีวิต ทำให้ชีวิตเรา ก้าวไปสู่อนาคตที่สดใส มีมีความหวังที่ตั้งไว้สมปรารถนาพ่อแม่พี่น้องนั่นคือความเป็นมนุษย์ เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์เราเป็นผู้ประเสริฐเลิศต่างปัญญามีความสามารถมากมายไกลกองไม่จะเป็นจิตวิทยาจิตเอาไว้ไว้ตรองสมองเอาไว้คิดชีวิตมีแต่ไว้ต่อสู้ศัตรู มีไว้เพิ่มพลังความลังมีไว้เพื่อเป็นครูปัจจุบันมีอยู่ไว้เพื่อทำความดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย จิตเราต้องใส่ตรง เหมือนคำพูดของ ผู้มีอุปราคุณว่าบอกว่าจิตของเราต้องต้องตรงท่านผู้ฟังต้องต้องตรึกต้องตรง แต่ว่าเราเป็นคนเป็นมนุษย์ เป็นคนเป็นมนุษย์มีข้อแตกต่างกันเป็นปรือเป็นคนอย่างมั่ว ท่านผู้ฟังทั้งหลายจับต้นจนปลายไม่ตกนั่นคือชีวิตของคน แต่ถ้าว่าชีวิตของมนุษย์พ่อแม่พี่น้อง อยู่ที่ดุลยพินิจ การจ่ายชีวิตก็อยู่ดุลยพินิจก็คือการที่ว่าเราต้องก้าวไปข้างหน้า พ่อแม่พี่น้องมีปัญญาเป็นติตังถ้าเป็นภาษาพระภาษานักบวชเขาก็เล่งกันว่าชีวิตคุณเราต้องตรงเหลือตรงเหนือตรงนั่งท่านผู้ฟังทั้งหลายจิตตัวนี้เป็นจิตที่ ที่มันละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ตรงเลวต้องเอามาเป็นถ้อยคำคำพูดท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อจะได้ ให้เป็นสมบูรณ์ออกมาจากความคิดก็แรงไรว่าไรท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องให้มีสติอยู่เสมอตลอดพ่อแม่พี่น้องเราจะปลอดสิ่งที่เป็นอบายมุขไม่ว่าจะเป็นไปอันตรายอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะยุคนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็เห็นแล้วแล้ว ว่าในไม่ว่าจะเป็นการคุกคามของโรคพ่อแม่พี่น้องที่เราพบกันตัวโลกตัวมุมโลกของในโลกใบนี้ เป็นโควิด สิบเก้า เราก็รู้กันดีหรือว่าโคโรนา สิบเก้า พ่อแม่พี่น้องตุกนั้นแต่ว่าตรงนี้กำลังมาไม่เหล่าท่านผู้ฟังทั้งหลายบ้านเราสมัยก่อนที่ขึ้นตามเนื้อตามตัวเป็นตุ่มเป็นตำนะเพื่อว่าไรก็แล้วแต่ นี่กำลังทวีปเอเชียนี่มาไม้ที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่กำลังเกิดอยู่แถวแถวแอฟริกาก็คือฝีดาษท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ฝีดาษนั้นถ้าคนที่เกิดหลังจากพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเลือมานี่พ่อแม่พี่น้องไม่ได้ฉีดวัคซีนตัวนั้นแต่ก็ฉีดกันตามโรงเรียนนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายสมัยก่อนแต่ก็ว่าโปรกฟรีโปรกฟรีแต่ว่าบ้าพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าพอหมอมาเรา อยู่โรงเรียนโดดตั้งหน้าต่างท่านผู้ฟังทั้งหลายที่หัวกับโรคฝีที่มันเจ็บมันแต่ว่าเคยฉีดตรงนั้นแล้ว ไม่มีภูมิต้านทาน ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่แต่ว่าคนไหนที่ไม่ได้ฉีดตรงนั้นที่ก็รู้สึกว่าโอกาสจะเป็นฝีดาษนี้อ่า สูงไหมก็ไม่สูงเพราะว่าเป็นโรคติดต่อจากสัตว์ท่านผู้ฟังทั้งหลายสัตว์ป่าทั้งหลายเล่ไม่ไหวไรก็แล้วแต่อ่าพ่อแม่พี่น้องถ้าหดได้ก็หดเสียอย่าเดี๋ยวกินบริโภคให้มันมากถ้ากินนี่ยากสักที ก็ให้กินก้องสุกๆพ่อแม่พี่น้องอย่าให้ให้ทุกแต่อย่าให้สุกๆดิบๆตรงนี้มันเป็นโรคที่ป้องกันได้รู้สึกว่ามันจะปีตีการป้องกันนี่จะดีว่าโควิดท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่อาตมาหนังเล่ก้าวเร็วอาตมาก็เชื่อว่าในฝีมือของการแพทย์ของเมืองไทยเรานี่พ่อแม่พี่น้องน่าจะป้องกันฝีดาษนี้ได้ดีว่าโรคโควิดท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าศาสตราจารย์นายแพทย์ทุกคนทุกฐานนี้ฐานก็มี ฝีมือในการที่ว่า ตอบรับตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าเหมือนเขาว่าเลยพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุผู้มีประสาทวิชาก็บอกว่าอย่า อย่าปล่อยปละละเลยให้กับ สิ่งที่มันยังมาไม่ถึง อย่าสร้างความประมาทเมื่อเผื่อชาวบอกว่าอย่าสร้างความประมาทเพราะความประมาทมันบอกเกิดเองความอายนา พ่อแม่พี่น้องแต่เราเล่ไว้เพราะว่ายุคปัจจุบันนี้เราต้องรู้เท่าทันท่านผู้ฟังทั้งหลายมันจะเป็นยุคไหนก็แล้วแต่เราแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันมีบัตรเกิดขึ้นในโลกใบนี้เราต้องเฝ้าระวังอย่าโยว่ามันอยู่แอฟริกาทวีปที่ไกล จากบ้านเราแต่ว่าคนบ้านเราก็ไปถึงแอฟริกาได้เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งไหนที่มันอยู่ทั่วโลกแต่ขึ้นในโลกใบนี้แต่เกิดขึ้นนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายเราต้องเฝ้าระวังป้องกัน เผื่อว่ามันมาแล้วแต่มีการ ตอบรับมันหรือว่าต้อนรับมันโดยการฝีมือของแพทย์ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าเราจะเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเป็นชัดเจนให้ตรัสไว้มากมายว่าต้องใช้ปัญญาในการกรองตนกรองคนกรองงานกรองชีวิตที่มันให้มันเช่นดีพ่อพี่น้องเราต้องมีจิตที่ใจตรงสมองไหวคิดท่านผู้ฟังทั้งหลายเรามีสมองต้องคิดโน่คิดนั่นคิดไหน คิดแล้วมันได้กำไรชีวิตคิดแล้วมันมีผลประโยชน์ในการคิด ถ้าคิดแล้วมันเป็น สิ่งที่ติดลบเราก็ทุ่มเสียความคิดนั้นพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสมองเอาไว้คิด แต่ว่าสมองทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายว่ามีรอยยิกมากกลางหน้ากลางหลังก็แล้วแต่ที่เราได้ร่ำได้เรียนกันมาได้ศึกษากันมาเพราะว่าสมองแต่ว่าส่วนหน้าเป็นสิ่งที่คิดดีส่วนหลังเป็นคิดที่ว่าลบก็ว่ากันไปท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าเราไม่เคยเห็นเราเคยป้าสมองมาเลยว่าแยกแยะความคิดได้แต่ว่าด้วยดุลยพินิจที่เราคิดได้ก็ในเรามีสมอง การที่ว่าเราเป็นมนุษย์อันสมบูรณ์ ท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องมีปัญญาเป็นตีทางเป็นมีปัญญาเลยในการเดินหน้า คำว่า <laughs> ตรงนี้เพราะว่าสมองไวคิดชีวิตไวต่อสู้ต่อสู้กันจริงๆท่านผู้ฟังทั้งหลายตั้งแต่สองพันห้าร้อยสองพันสิบเก้าเป็นต้นมาจนถึงยี่สิบสองถึงที่เราต่อสู้นี่คือชีวิตจริงๆเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต่อสู้ต่างคนที่เราก้องใจต่อสู้ต่างคนที่ว่าเราเป็นห่วงเป็นใยต่อสู้ตัวเองพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะให้แปรเชื่อนี่เราก็ต่อสู้มาสองสามปีแล้วโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาปีนี้ก็รู้สึกว่าก้าวสู่ระบบพอสมควรแต่ต้องมีมาตรการนู่นนี่นั่นตรวจเช็คกันตามอัตภาพพ่อแม่พี่น้องตรวจเช็คตามอาการ คนไหนทุกข์ใจบายกายพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ดูแลคนไหนเป็นวงเป็นวัดก็สวดเอติเคนี่สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาท่านผู้ฟังทั้งหลายมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยโรงเรียน ก็เริ่มเปิดเป็นทางการท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่ชีวิตต้องต่อสู้ตั้งเพแต่แรงเรื่องชีวิตต่อสู้เพื่อให้มีปัญญาเพื่อให้มีความสามารถอยู่ในโลกใบนี้อย่างอย่างจันฉลาดท่านผู้ฟังทั้งหลายพอกาแม่ใกล้ก็ต้องตกอกตกใจในเรื่องราคาท่านผู้ฟังทั้งหลายสินค้าทุกชนิด ถ้าเราสังเกตได้ง่ายก็ต้องว่าน้ำมันขึ้นตัวเดียวนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายตัวเงินใจคำว่าปรับ ไม่ใช่ว่าปรับลงท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ปรับขึ้นตั้งเพพอปรับขึ้นตั้งเพทิ้งที่เราบริโภคอุปโภค ในชีวิตก็ต้องปรับขึ้นอ่าพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นระดับรากหญ้าจะเป็นคนบ้านเราบ้านเตินบ้านชานบ้านสู้บ้านไก่ก็แล้วแต่ การปรับขึ้นนี่ไม่จำกัดศาสนาท่านผู้ฟังทั้งหลาย กากรองต้นกรองชีพก็ทำให้กากรองชีพขึ้นไปโดยอัตโนมัติไม่ได้จำกัดศาสนาว่าปันนั้นปันนี้ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องคอยระมัดระวังเงินเบี้ยในเป้าและท่านผู้ฟังทั้งหลายคนตกคนแรงก็ต้องจ่ายใช้พอโรงเรียนเปิดก็มั่งก็รู้สึกว่ามันไล่เรื่องไล่ราวท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เป็นการที่ใจใจนั้นคือชีวิตตั้งเพและพ่อพี่น้อง ต่อสู้กับโรคที่นั่นต่อสู้กับเศรษฐกิจแล้วต่อสู้กับความเป็นโยแล้วต่อสู้กับสิ่งที่กระกองกรีบแล้วพ่อแม่พี่น้องตามมาจีปาตะมากมายเสียเปรียบปวดหัวเวียนกราวท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เราก็ต้องอยู่ต่อไป ชีวิตเราก็ต้องมีการเข้มข้นชีวิตเราต้องมีการต่อสู้ท่านผู้ฟังทั้งหลายให้ไปก้าวไปขั้นหนึ่งได้ไปสู่อนาคตเป้าหมายที่ตั้งไว้อนาคตก็เหมือนกันท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องไม่เคยมาถึงสักทีจับต้องไม่ได้แต่ทุกคนมีที่หวังที่พึ่งกันทั้งเพนว่าทำไปแต่เพื่ออนาคตเรียนรู้ไปถึงสิ่งที่ดี ชีวิตนี้ต้องอยู่ได้กับอนาคตที่สดใสถ้าทำมันนี้ดีแล้วต่อเช้าก็คอยดีเองเพื่อเปรียบประมาณเราปลูกต้นไม้ถ้าปลูกต้นไม้ที่ได้กินโลก หวังอนาคตว่ามันจะเป็นโลกปลูกต้นไม้ที่กินใบหวังอนาคตว่ามันกินใบ แต่ว่าพูดไรเลวชีวิตเราไม่เผาไหม้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถ้าเราชีวิตมีสมองหามีจิตที่ใจตรงนี้มีสมองที่มีความคิดชีวิตก็ ต่อสู้ดิ้นรนกันไปตามอัตภาพแต่ว่าต้องเก็บแคบท่านผู้ฟังทั้งหลายตัวนี้ต้องใจคำว่าแคบแคบแต่ว่าแปลคำว่าแคบแคบนิดหนึ่งพอนิยามความหมายอ่าแคบแคบของคนบ้านเรานี่คนใต้นี่ฟังเลยรู้สึกว่าบายอกบายใจแรงเป็นภาษาไทยแต่พอมาพี่น้องติดต่างปากต่างจังหวัดบางคนว่าแคบแคบนี่ไม่รู้แปลว่าไรนึกว่าเป็ดแต่ว่าก็แล้วไม่ใช่แคบแคบก็รีบเร่งท่านผู้ฟังทั้งหลายอ่าแปลได้รับตรงนี้ก็ย้ายความมันชัดเจนพอพี่น้องที่ว่าตั้งปากบางทีไม่เข้าใจเรื่องภาษาไทยแต่ว่าอยากฟังล่วงเครียดว่าเล่งไปตามอัตภาพบางทีอาตมาก็เล่งภาษาไทยพอเล่งภาษาไทยบ้านเรานี่เล่งเนี่ยมันจับอกจับใจเมื่อเราแกงกินแกงปรุงปลานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สักกรรมสักจรรู้สึกว่ามันจับปากดีอ่าพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ภาษาใต้เราช่วยกันแล่งช่วยกันฝึกช่วยกันแล่งพ่อแม่พี่น้องถ้าคนภาคใต้มันเราไม่แล่งภาษาไทยก็สักวันหนึ่งก็หมดไป อ่าแต่ถ้าคนมาเราอย่างแล่งกันเลยนี่ก็สักวันหนึ่งก็ยังมีเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่เราต้องช่วยคุ้มครองอ่าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย อ่าศัตรูวายเพิ่มเพิ่มพลังศัตรูนี่สร้างหมากไม่ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายมันในเมื่อสร้างกำแพงคำว่าศัตรูเรามีความหมายอันเดียวกันไม่ว่าตึนว่าชานไม่ว่าภาษาไหนคำว่าศัตรูขึ้นท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าศัตรูไว้เป็นเพิ่มพลังนั้นไม่บางทีมันอาจจะปราดมั่งก็ได้แต่ศัตรูถ้าเราไม่สร้างมิตรภาพที่เส้นวัน อุดมการณ์ที่เส้นช่วยท่านผู้ฟังทั้งหลายจะดีว่าศัตรูมากมาย มิตรภาพที่เส้นวันไปไหนกับผู้คนตักตายปราชัยยิ้มแย้มแจ่มใสตอบสนองยินดีต้อนรับนั่นคือมิตรภาพ พ่อแม่พี่น้องที่เส้นวันก็ถือว่าเราไม่ทำให้รำคาญแต่ถ้าสร้างศัตรูนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแม้แต่เพิ่มกำลังก็จริงแต่ว่ามันก็ความลังที่ไม่ต้องตรึงเหมือนกับยูเครนกับรัสเซียนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายนั่นกำลังก้าวสู่เป้าหมายที่เราทำลายพ่อแม่พี่น้องเราก็ไม่ใจว่ายิบยกมาเป็นสิ่งที่ดีนั่นคือการที่ว่าคือศัตรูพ่อแม่พี่น้องก็ต้องว่าความลังแต่พอเรื่องศัตรูนี่แรงไม่มากเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะเป็นกอกำบังไม่ค่อยสวยงามแต่ทุกคนทุกฐานถ้าเรายิ้มสยามในดินแดนสยามนี้หาศัตรูเราอย่าให้มีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เรามีศัตรูใช้ไว้กัดเกลาตัวเองมันไม่ปลื้มไรแต่ถ้าเราศัตรู เราสร้างศัตรูเป็นอ่าเป็นพวกมนุษย์ด้วยกันนี่คงจะไม่ดีอ่าท่านผู้ฟังทั้งหลายมันจะเพิ่มกำลังก็ไม่เป็นสิ่งที่สวยงามเพราะฉะนั้นศัตรูเราตัดตุ่มไม่ได้แต่เราเฝ้าระวังเฝ้าระวังตรงนี้มันเกิดจากไรแต่ไม่ไม่ไม่มีศัตรูมีแต่มิตรท่านผู้ฟังทั้งหลายคำพูดที่จับต้องไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญแต่เรื่องหนึ่งศัตรูมันเป็นพี่น้องแม้นคำพูดออกจากปากเราจับต้องไม่ได้ไม่มีตัวตน ไม่มีพยานหลักฐานแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่เชื่อเราท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าตัวทรัพย์ไร้ใจมือถือทั้งหมดทั้งเพนท่านผู้ฟังทั้งหลายที่อยู่ในมือท่าน พอไปมือพี่พ่อแม่พี่น้องตัวนี้สามารถเป็นศัตรูได้เราเห็นข้าวกล่าวกันมากท่านผู้ฟังทั้งหลายยกตัวอย่างหลวงปู่เซ้งยานวโรท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้เราก็เห็นว่าเราจะเห็นความเป็นศัตรูมากมายกายกองที่เกิดขึ้นได้จากการที่ว่า <coughs> ตัวทรัพย์หรือตามไส้ตรงนี้มากมายกายกองท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นอันตรายก็ถือว่าเป็นจริงที่ว่า <coughs> ตรงนั้นความระวังท่านผู้ฟังในโลกโซเชียลทุกอย่างถูกสิ่งทุกอย่างถูกนี้ตามว่าฟันความเจริญไม่แต่เล่งลงเกียรติบอกว่าวิวัฒนาการมันล้ำหน้าท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าความเจริญศรัทธาที่เกิดขึ้นเนี่ยของมนุษย์นี่ก็ยังไม่เท่าใดท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะเรายังเล่นตามความเจริญอยู่เลย เราไม่ได้ไปข้างหน้ากับความเจริญความเจริญไปก่อนเราเล่นตามเรายกตัวอย่างให้อายกันที่เราใช้ซื้ออ่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเลยอ่าถ้าเราบางคนบางฐานว่าใจชาตินี้ใจเป็นประโยชน์แต่บางคนบางฐานบอกว่าชาติใหญ่เป็นประโยชน์แต่ว่ามีตัวตามหลังมากองลุยชาติท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าการที่ว่าเรากดไป บางสิ่งบางอย่างความที่เราไม่มั่นใจเราทำไม่ค่อยก้าวใจท่านผู้ฟังทั้งหลายมันเป็นมหันตภัยที่ร้ายแรงเพราะฉะนั้นเป็นศัตรูเราทั้งเพความลั่งไวเป็นครูเป็นประสบการณ์ท่านผู้ฟังทั้งหลายสิ่งที่เราผ่านไปเลยข้างล่างชีวิตที่ผ่านมาแล้ว ที่ผ่านมาแล้วมันจะเป็นตุ่มกุมกาไม้ก็ไม่เลวเทพ่อพี่น้องแต่ความเป็นครูเป็นเบื้องหลังปัจจุบันนี้ใจกับมหาดิต กระตรงตามพุทธศาสนาแบ่งไว้ท่ามการท่านผู้ฟังทั้งหลายปัจจุบันอนาคตและก็อดีตท่านผู้ฟังทั้งหลายบางทีล่วงเกียรติไม่ได้เรียบเรียงว่าไม่ว่าอนาคตหรือว่าปัจจุบันหรือว่าอดีตก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นครูเป็นและท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นครูผู้ดีประสบการณ์โดยตรงพ่อแม่พี่น้องที่เราพบในชีวิตนี้ตามว่าความลังมีความหมายไม้ก็มันดีท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเรามาแปรสภาพให้เป็นพัฒนาตัวเองขึ้นพระพุทธเจ้านี่สอนเรื่องการแบ่งปันให้ตัวเองที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธเจ้าสอนในเรื่องการให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นให้เราวางแผนอนาคตอะไรก็ดีพ่อแม่พี่น้อง ในปัจจุบันตรงนี้ต้องคำว่าดีที่สุดพ่อแม่พี่น้องใจคำว่าดีที่สุดเป็นข้อความที่หายเขียนหายทุกคนเข้าใจหายแต่ว่าปัจจุบันพระพุทธเจ้าก็เน้นนักว่าอนาคต อดีตปัจจุบันอนาคตสามอย่างสามการนี้ที่เราในศาสนาพุทธเราเลีกเลี่ยงไม่ได้ควังแล้วเข้าใจหายแต่เราการอดีตที่ผ่านมาปันปรื้อก็มันตัวยกตัวอย่างต้นรายการอย่างเดียวที่ลุงเกตบอกว่าเราปลูกต้นไม้เพื่อจะว่างกินโลกอ่าถ้ามันเติบโตเราจะเรื่นไวขึ้นมาแล้วโลกมาออกออกพ่อแม่พี่น้อง ว่าถ้าว่าเราปลูกต้นไม้ได้กินใบอ่าก็เราก็ได้กินใบแต่ว่าถ้าว่า อดีตเป็นปันปรื้อท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ชีวิตความเป็นมนุษย์ของเราทุกคนทุกท่าน บางคนว่าไม่มีใครที่ดีหมดทั้งเพบางคนว่าไม่มีใครที่ว่า <coughs> เสียหายทางเพนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธเจ้าก็บอกเปรียบเสมือนปิ่นสามสายว่า เดินใจกลางใจแรกตึงไปใจช่องเราช่วยไปกลางแล้วก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องแต่ชีวิตเราทำให้มีคุณค่าในปัจจุบันที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เราดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเราจะเห็นก้อนนี้ว่าเรามีสมองเรามีสติปัญญาพระพุทธเจ้าก็ยังสรรเสริญเลิศทางปัญญาเป็นผู้ที่ว่าพัฒนาตัวเองได้ถือว่าศิษย์มีครูมีเบื้องความหลังแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราสกรีนได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราสามารถมารีไซเคิลหรือว่ามาพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นได้เพราะว่าเราไปเลี้ยไปเล่ที่ก้องเสียให้มันหมักใหม่ไกลก้องให้ปวดเสี้ยนเวียนกราวให้มันต่ำจริงที่ดีที่พัฒนาตัวเองขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องไม่ได้ลืมอดีตแต่ว่าไม่ได้จมปลักอยู่กับอดีตอ่าไม่ได้ลืมอดีตแต่ผ่านมาอ่ามันก็ว่าเลยบางคนบางฐานว่าจากอดีตที่ลำบากเสียจ้านะเราก็ไม่ลืมนั่นมันเป็นความหลังนะพ่อแม่พี่น้องแต่เราได้ต่อสู้มาในวันนั้นจนมาถึงปัจจุบันนี้แต่เราดีว่าเดิมนะพ่อแม่พี่น้องอนาคตที่ยังมาไม่ซึ้งมาไม่ถึงแต่เราตั้งไว้ว่าเป็นเป้าหมายอันสูงๆเราจะเดินก้าวไปประสบความสำเร็จในชีวิตเราต้องมีเป้าหมายที่เบื้องต้นท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ก็ว่าอนาคตเพื่อจะมีความหวังแต่ดีว่านั่นเป็นสิ่งที่ว่าเราต้องทำปัจจุบันวันนี้ให้ดีที่สุดท่านผู้ฟังทั้งหลายคำว่าดีที่สุดมันจะเป็น <laughs> ได้เกิดขึ้นมาเลิศทางปัญญาให้เป็นสิ่งที่พัฒนาคุณค่าพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่ถ้าเราทำตัวให้มีคุณค่ากับวันเวลาที่เหลืออยู่เราก็จะเข้าใจในชีวิตว่าวันเวลาเหลืออยู่เราไม่ต้องนับถอยหลังท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เรานับไปข้างหน้า ถ้าเรานับถอยหลังวันเวลาเราจะตื่นเต้นอยู่กับอดีตที่ผ่านมาอ่าพ่อแม่พี่น้องเราจะจมปลักไม่มีขึ้นไม่มีใดขึ้นก็จากปลักจากครุนที่ผ่านมาเพราะปัจจุบันนี้เราต้องเดินไปข้างหน้าถอยหลังเป็นบางครั้งบางคราวเพื่อจะได้พัฒนาขัดเกลาตัวเองชีวิตต่อสู้ต้องดิ้นรนโดยโชคชะตาเราอย่าท้อถอยท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่าดุน <coughs> อย่าก่อยวาสนาให้มันมากเกินไป ให้มันมากเกินไป อย่าต่อยต้น <coughs> อย่าต่อต้อยกับสิ่งที่เราพบเห็นท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เรารู้จักแก้ปัญหาเป็นในเข้าใจปัญหาได้ ตรงนี้ก็เป็นการที่เราพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้นมาก ให้มาให้ดีมากดีว่าดีหน่อย ผมพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ล่วงเกียรติแรงเรื่องชีวิตที่เส้นดีมนุษย์ที่เส้นดีกรรมเส้นดีพอฟังแล้วรู้สึกว่าเจ้านี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนทุกท่านก็ให้กำลังใจกับตัวเองว่า <coughs> ทั้งเป็นและท่านผู้แม่พี่น้องแต่ว่าบางคนบางท่านที่เราอยู่ต่างจุดต่างมุมกันอย่าเพิ่งต่อเทกับชีวิตท่านผู้ฟังทั้งหลายยิ่งในยุคโควิดนี้เราต้องดิ้นรนป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนที่พัฒนามันทุกคนและพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าฐานที่ว่าต่อสู้อยู่กับกับโควิดหรือว่าไม่ต่อสู้ที่ผ่านอุปสรรคไปแล้วแต่ว่าอาตมาเชื่อเหลือเกินว่าโลกใบนี้มันสกรีนได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะคุณงามความดีความสะอาดความพี่น้องเราปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนเป็นทุกท่านก็มีความรู้เบื้องต้นเพราะฉะนั้นแล้วความรู้ตรงนี้เรานำมาใช้ในให้เกิดปัญญาท่านผู้ฟังทั้งหลายท่าน <coughs> สิ่งที่ท่านทำอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีคำว่าเส้นดีนี่พ่อแม่พี่น้อง มนุษย์เส้นดีได้ก็ในเมื่อเรามีพุทธศาสนาท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าท่านจะบริโภคเรื่องไรก็แล้วแต่เพราะว่าวิจารณญาณในการใช้ในการใช้ความคิดในการใช้ปัญญามันจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะว่าฉะนั้นแล้วฟังล่วงเครียดแล้วฟังแบบใบใจท่านผู้ฟังทั้งหลายจดกูปีไปมั่ง ฟังไปแล้วก็รู้สึกว่ายิ้มเอบแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นในลักต่ำเต็มๆเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะล่วงเครียดแรงเรื่องปัจจุบันปัจจุบันความน่าจะเป็นเป็นไปได้เราทำได้ไปถึงเป้าหมาย ที่เราวางใบเป็นพี่น้องจนรวยนั้นไม่ได้เป็นกาตีเตือนใจไรมากทางไรแต่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องความขยันให้คนมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเรานี่เป็นพี่น้องเป็นผู้ที่ขยันกันแข่งเราเป็นคนที่ไม่ขี้คร้านเป็นคนที่เดินไปข้างหน้าเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นคำว่าพัฒนาท่านผู้ฟังทั้งหลายคำว่าพัฒนาตัวใกล้ก็ต้อง อ่านออกเขียนได้บอกกับตัวเองได้ว่าเราต้องพัฒนาขึ้นแต่ว่าไม่อย่ายิ่งอย่าสู้ท่านผู้ฟังทั้งหลายคำว่ายิ่งอย่าสู้นี่คือการแต่ว่าเราลืมตัวลืมตนลืมคนบ้านเราเพราะฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเราทำตัวให้เป็นปกติแล้วเราเป็นมนุษย์ที่เส้นดีได้เพราะว่ามนุษย์ปกตินี่เป็นผู้ที่เส้นดีกิริกิริยามารยาทวันนี้ลงเกียรติรู้สึกว่าเร่ง คาดคาดเกินเกินเร่งเร็วไม่ไม่รู้ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่ามันเป็นภาษาใต้ที่เราตื่นเต้นกันนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายบางทีก็อิ่มเอิบในจิตในใจมาจากหัวใจนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ออกแสดงมาถึงว่า <laughs> ความอิ่มเอิบตรงนี้แต่ลงเกียรติแรงตรงไหนก็ใบใจกันตรงนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะเป็นภาษาบ้านเราอ่าคุณภาษาบ้านเรานี่ตำมาเล็กน้อยก็เหมือนเรากินข้าวกับน้ำจุบนะท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราเจ้าน้ำจุบสิ่งเดียวก็รู้สึกว่าเป็ดมังตรมมังแต่แต่อย่างปักนอกก็รู้สึกว่ามันชีวิตมันกลมกลมนิดนึงพ่อแม่พี่น้องตามว่าร้อยไม่ร้อยก็อยู่ที่ฐานผู้ฟังตรงนี้มันอยู่ที่คนรับประทานหรือว่าคนที่กินชีวิตของเราเหมือนกันความเป็นมนุษย์เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะลงเกียรติยกน้ำชุบเนี่ยเพราะวัน <laughs> เราก็บางบางคนบางฐานท่านเทก็อยากน้ำพริกแต่บรรเราน้ำจุบมันเป็นรสชาติที่ว่าพอเหมาะสมในครอบครัวนั้นในชีวิตนั้นบางคนก็ว่าเผ็ดไปบางคนก็ว่าไม่เผ็ดก็แล้วแต่พี่น้องสุขสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายอันเบื้องไม้เบื้อง <coughs> การแต่ว่าเราจะเดินก้าวไปสู่เป้าหมายการแต่เราจะเดินหน้าไม่ต้องมัวรอคอยต้องบอกพี่น้องแต่เราอัดเดินหน้าเราต้องไปเรื่อยท่านผู้ฟังทั้งหลายชีวิตอย่ายึดอยู่กับที่ ปักพ้อนรักเดียวบอกคิดได้เดินต่อท่านผู้ฟังทั้งหลายปักพ้อนรักเดียวพอคิดได้แล้วก็เดินต่อตรงนี้พอเดินต่อถ้ามาเราหนังขี้หน กับชีวิตนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราเหนื่อยมากแรงกับปักสักนิดนึงปักแรงปักกายปรึกษาคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องแล้วเราได้ได้คำตอบอันสมหวังถ้าคนไหนแต่ก็ไม่หวังดีก็อย่าไปเอาใจปากก็นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายอ่าต้องบอกว่าในความรู้สึกเขาก็คงจะไม่ดีแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราอย่าปิดกั้นตัวเองรับฟังสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากคนรอบข้างท่านผู้ฟังทั้งหลายและมันเป็นหนทางความเป้าหมายที่แท้ดีเพราะว่าเรา การสร้างชีวิตต้องไล่ไล่มุมไล่ไล่ชิ่งต้องใจสติปัญญาเป็นตีทางล่วงเกียรติกับมันในพ่อพี่น้องจบแรงเรื่องสติปัญญาเพราะว่าชีวิตปัจจุบันนี้เราต้องดิ้นรนกันพ่อแม่พี่น้องเดินไปข้างหน้าทุกคนทุกฐานเราเล่ประชากรก็มากท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่ามากแต่ใดก็เราหนึ่งในประชากรนั้น เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตต้องมีดีพ่อแม่พี่น้องมีดีให้เจ้าโลกได้รับรู้รับฟังธรรมะมันลงเกียรติเล่งกันบางทีเป็นกระบอกเสียงที่เอียดท่านผู้ฟังทั้งหลายมันใจจะได้ใจได้จับกับโลกคนที่ฟังฟังแล้วมีคุณค่าก็มีราคามหาศาลได้นำธรรมะของหลวงเกียรตินี่คือไม่ ไม่จำกัดศาสนาศาสนาหนึ่งศาสนาใดฟังได้ต่างเพนฟังแล้วตุ่มก็ไม่ปลื้อไรฟังแล้วไว้ใจก็เป็นสิ่งที่ดีท่านผู้ฟังทั้งหลายผู้มีปัญญาทั้งหมดตรงเพนเราก็สามารถที่รู้ได้จะเป็นคนดีได้เราต้องรับฟังพ่อแม่พี่น้องในสิ่งที่ว่ามันดีขึ้นทำให้ชีวิตอิ่มเอิบได้มันจงมีความที่ว่าตอบสนองดีอ่าสิ่งที่ดีมันปรากฏทุกคนทุกตานเวลาไปในอธิษฐานจิตว่าเราเป็นคนดีในชีวิตนี้อย่าให้มีผิดมีภัยมีอุปสรรคในชีวิตนั่นคือแรงอธิษฐานพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วการทำความดีมันเกิดขึ้นกับมนุษย์เราทุกคนถ้าเรามีใจมุ่งมั่นมีใจที่พัฒนาแล้วคัดเกลาตัวเองให้มันเกิดสิ่งที่มัน เลื่อมใสศรัทธา สิ่งที่เกิดมาเรามีคุณงามความดีโดยเฉพาะคำพูดท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่าเล่งให้เป็นไล่ไล่มุมอย่าเล่งให้เป็นสิ่งที่เราต้องเตือนสติพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายและเวลาหมดเวลาแล้วต้องขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยจงประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งประการใดการหน้าหน้าเตมั่งดังมั่งคงมีสิ่งจริงๆที่ว่าเราพึงปรารถนาทุกประการคิดอะไรแล้วก็ให้ได้สมปรารถนาทุกประการกับหลวงเกียรติวัดนาโตมิงก็ขอเจริญพร
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะ